สวัสดีครับ วันนี้น้องพีพีรถไถซิ่งมาแล้วครับ วันนี้เราจะพามาดูแมคโครกันครับ ตอนนี้กำลังเอาแมคโครลงจากรถเทรลเลอร์ครับ พี่เขาลงรถแมคโครครั้งแรกครับ เพราะว่าคนขับไม่อยู่ครับ มาลุ้นกันว่าจะลงแบบไหนครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง เอาใจช่วยพี่ครับด้วยครับ ค่อยๆลงครับกลัวพลาด ค้ำใกล้เกินครับ ยกล้อเดียว ต้องขยับออกไกลนิดนึงครับ เพื่อให้ยกได้สองล้อ เรียบร้อยครับ ลงอย่างปลอดภัย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆฝากกดติดตามน้องพีไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ